ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา นายกอนุทินแถลงนโยบายต่อรัฐสภา พร้อมเดินหน้าแก้ไขปัญหาเร่งด่วน 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 นโยบายด้านเศรษฐกิจ 5 ข้อคือ 1. สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน 2. แก้ไขปัญหาหนี้สินและเพิ่มสภาพคล่อง 3. เพิ่มโอกาสการออมของประชาชนรายย่อย 4. ฟื้นความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในช่วงที่เหลือของปี 2568 5. เร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสงครามการค้า ด้านที่ 2 นโยบายด้านความมั่นคง 2 ข้อคือ 1. เร่งแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา 2. เร่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านที่ 3 นโยบายด้านสังคม 4 ข้อคือ 1. ปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างจริงจัง 2. รักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด 3. ขจัดทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างเด็ดขาดและจริงจัง 4. พิทักษ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ด้านที่ 4 นโยบายด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2 ข้อคือ 1. เร่งติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยและพัฒนาเครือข่ายการเตือนภัยพิบัติ 2. ผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำ ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด และด้านที่ 5 นโยบายด้านการบริหารภาครัฐการปฏิรูปกฎหมาย 2 ข้อคือ 1. เร่งรัดการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล 2. เร่งรัดการปฏิรูปกฎหมายกฎระเบียบ รวมนโยบายเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขในเวลาอันจำกัด 4 เดือนจำนวน 15 ข้อหลักๆ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้กี่ข้อครับท่านผู้ชม ก็ต้องคอยดูกันต่อไป